เขาแนะนำให้ทำการช็อกละ ตอนนี้เขาชาร์จไฟอยู่ เราก็อย่าสัมผัสผู้ป่วยนะคะ อ่านี่คืออัตราเร็วประมาณ ร้อยถึงร้อยยี่สิบครั้งต่อนาทีเนาะใครจะร้องเพลงไปด้วยปั๊มไปด้วยก็ได้ ให้เพื่อนจับเวลาสองนาทีโอเคไหมอ่ะพร้อมอีกทีเริ่ม
เป็นสามส่วนกดแค่สองส่วนไม่ต้องกดให้หมดนะคะเนาะอ่าไม่งั้นมันอาจจะอันตรายถึงซี่โครงได้นะคะเนาะก็ถ้าสมมติว่าหมดเนาะเกี่ยวกับเรื่องการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานนะคะ หรือว่าการทำ ซี พี อาร์ เนาะมีใครในที่นี้เคยเรียนมาก่อนไหมคะ มีไหมเอ่ยโอเค เคยเคยทำงานในโรงพยาบาลปุ่มช็อคให้ได้ทุกอย่างก็เราก็ทำตามที่เครื่องบอกได้เลยโอเคนะคะเนาะมีใครมีข้อสงสัยอะไรไหมถามถามได้
อ่าช่วยโทรเรียกหนึ่งหกเก้า
ทีมติดคอมีข้าวเหนียวติดคอในที่มีไหม
ให้นำเครื่องเอดีมาด้วย
ทั้งท่อน ท่อนอ้าวเริ่มหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดเร็วกว่านี้หนึ่งและสองและสามและสี่ก่อนไหมลูก กระโดดขึ้นกระโดดลงอ่ะ เออ
ธนรักษ์ศรีบุญเรืองศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ Northern News เชียงใหม่ รายงาน